อนสนใจนะครับ สินค้าของตีก็คือ add ไลน์นะครับ @SaveCoin นะครับ แล้วเข้ามาทักทายซื้อของกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆออเดอร์กันเข้ามานะครับ ตาแผ่นดินแบบนี้เลยนะครับเหรียญละ 9 บาทครับ ทั้งหมด 10 เหรียญครับ 2 4 6 8 แล้วก็ 10 ครับ 2 4 6 8 10 นะครับ ติดขายเหรียญละ 9 บาทครับเพื่อนๆ แล้วก็มีออเดอร์กันเข้ามานะครับ 3 เหรียญนะครับ ตาแผ่นดินนะครับ ตาแผ่นดินแบบ 50 สตางค์นะครับ 3 เหรียญครับ 25 ตังค์อีก 2 เหรียญนะครับ ตาแผ่นดินหมดเลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ เดี๋ยวขอบล็อกแป๊กห่อหน่อยนะครับ ขอบล็อกแป๊กหน่อยโอเคครับ ได้แล้วครับบล็อกแป๊ก โอเคครับ ขั้นที่1 step ที่1นะครับบิลครับ step ที่2นะครับ สินค้าครับห่อครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ step ที่3ครับใบขนส่งครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามช่อง YouTube ของตีนะครับ แล้วก็ช่อง TikTok ด้วยนะครับ ตีดีใจนะครับ ได้เป็นเพื่อนกับทุกๆคนครับ สนใจจะขายตีรับซื้อนะครับ สนใจจะซื้อตียินดีขายครับ เรียบร้อยนะครับกล่องที่2ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ